สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก นะครับผม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม นี่ทีมงานรักหนองหานนะครับผม หลังจากที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม ไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผม ก็ขณะนี้ มาติดตามให้กำลังใจทีมงานของเราเช่นเดิมนะครับผม ก็ อาทิตย์นี้ก็จะมีงานนะครับผม บริเวณคูสุดสกลนะครับผม อ่า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับผม ขออภัยนะครับผม ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นะครับผม ก็จะมี อ่า กิจกรรม มีอาหารนะครับผม มีเรื่องของกิจกรรมการวาดภาพนะครับผม ความบันเทิงนะครับผม ผมว่าทีมงานก็น่าจะไปปฏิบัติภารกิจแถวๆนั้นแหละครับผม ของวันนี้นะครับผมนี่แหละครับ พี่ใหญ่ก็เดินตาแตะตาแตะอยู่นู่นนะครับ น้องเล็กก็มาแล้วนะครับผม นั่นแหละครับผม ใส่หมวกรออยู่นั่นแหละครับผม หลังจากที่ ทั้งอาทิตย์นะครับผมที่ผ่านมาก็ ทำภารกิจอย่างอื่นนะครับผม ดูแล อ่า น้ำหน่อยนะครับผม ไม่ได้ขับมาเป็นอาทิตย์เลยนะครับผม แต่มีพี่ใหญ่กับน้องกลางลุยนะครับผม เล็กมาแล้วครับวันนี้ ต้นสัปดาห์สิ้นเดือนนะครับผม ของเดือนมกราคมนะครับผม แป๊บๆก็ จะผ่านเดือนมกราคมไปอีกแล้วนะครับ เป็นคลิปสเปเฮล่านะครับผม ก็ ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผม ในบางครั้งที่ไม่ได้สามารถจะ ถ่ายให้เพื่อนได้ชมภารกิจนะครับผม เพราะว่าบางทีก็อยู่ในกลางหนองหานอย่างเงี้ยครับผม ก็เลย อ่า มาพูดคุยนะครับผม ใหญ่กับน้องกลางเรา น้องกลางก็ยังกับคาวบอยครับผมนี่ใส่หมวกหล่อเลย ทีนี้ทีมงานเราแต่งตัว อย่างรอตอนนี้ มาแล้วครับ เจอแดดครับผมก็ต้องใส่หมวกหน่อย งานเรายังหนุ่มยังแน่นอยู่ ครับคุยเรื่องงานกันหน่อย ขณะที่พี่ใหญ่กับน้องกลางนะครับผมกำลัง เช็คระบบพูดคุยกันอยู่ก็เล็กก็พร้อมแล้วนะครับผมก็จะออกล่วงหน้าไปก่อนนะครับผม ไปแล้วครับผมเอื่อยๆไปก่อนนะครับผม ไว้ให้เรือไหลไปก่อน หน้าที่ของน้องเล็กก็คือเรือดันนะครับผม น้องเล็กก็จะไปก่อนแล้วนะครับผม Let's go ไปแล้ว เสียงเครื่องนิ่มเหลือเกินช่วงนี้ โอเคนะครับผมก็น้องกลางก็ เร่งเครื่องแล้วนะครับผมก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่แล้วนะครับผมสำหรับทีมงานรักหนองหารนะครับผม ของวันจันทร์วันเริ่ม สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับผม Let's go มาแล้วครับผมน้องกลางเรา รอเคลื่อนน้ำกระจายไปแล้วนะครับผม ไปแล้วครับผม พี่ใหญ่ก็พร้อมนะครับผมถอนสมอแล้วนะครับผม สเต็ปเดิมครับผมวันนี้ สามร้อยหกสิบองศานะครับผม นี่ออกยังไงเนาะพี่ใหญ่เรานี่ ลมช่วงปลายฤดูหนาวแล้วนะครับผมที่สกลนะครับผม พี่ใหญ่ไม่คว้างเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ ออกแบบชิวๆครับผมวันนี้ โอเค วันนี้ไปกันแบบนิ่มๆนะครับผมวันนี้ทีมงานเรา ไปแล้วครับพอพี่ใหญ่ของเรา let's go จะมีเสียงลมเข้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผม น้ำก็ตื้นลงตื้นลงแล้วนะครับผม หน้าหนาวก็จะเข้าหน้าแล้งอีกแล้ว โอเคครับผมส่งทีมงานปฏิบัติภารกิจนะครับผม มาชมภารกิจนะครับผมของน้องเล็กนะครับผมแล้วก็พี่ใหญ่นะ บริเวณภูสุดสกลนะครับผมที่จะจัดงานนะครับผม ในวันสองวันนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้แหละครับผม นี่แหละครับผมบริเวณริมหนองหานจะอยู่แถวๆนี้แหละครับผม ที่จะจัดงานนะครับผม เดี๋ยวชมพี่ใหญ่กันก่อนครับ นี่ลมแรงอยู่นะครับผมอากาศก็ กำลังเย็นสบายนะครับผมก็ ช่วงปลายฤดูหนาวแล้วนะครับผมปีนี้นะครับผม อยู่ใกล้บริเวณหนองหานก็จะเย็นๆหน่อยนะครับผมเพราะมีลมนะครับผมผ่านน้ำก็ทำให้ พอมีแดดแล้วก็สายๆหน่อยก็อากาศก็อุ่นขึ้นนะครับผม ถ้ามีเสียงลมเข้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ การทำงานของพี่ใหญ่กันนะครับผม ใส่ลงไป กดหน่อยนะครับผม ยีราฟเหลืองคอยาวเราธรรมดาซะที่ไหนนะครับ ใหญ่ก็โกยนะครับ ผมน้องเล็กก็ช่วยดันนะครับผมนี่ครับผม อ่าอีกสักหนึ่งตะกร้อนะครับผม ใหญ่ของเรา วางลงไป เต็มๆนะครับผม น่าได้อีกสัก สามครั้งนะครับผม กดหน่อยนะครับผม ตักกันแบบเต็มๆนะครับผม เขย่าให้น้ำหมดหน่อยแล้วก็วางนะครับผมนี่ครับผม อัดกันแบบเต็มๆครับผม เราก็จะมีรถหกล้อนะครับผม บางวันก็มีหนึ่งคันบางวันก็สองคันนะครับผม ช่วงนี้ลมพัด ผักตกมากองกองกันบริเวณนี้นะครับผมก็เลยโอเคหน่อยเก็บง่ายหน่อยนะครับผม อีกสักครั้ง ดันหน่อยกดหน่อยนะครับผม ที่เสียงดังๆก็คือเรือน้องเล็กนะครับผมนี่ครับ หน้าที่เรือดันนะครับผม ใส่ลงไปนะ กดหน่อยครับ เปลี่ยนข้างบ้างนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมให้กับทีมงาน น้องเล็กแล้วก็พี่ใหญ่นะครับผม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้ากันต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ